Easy go.
โอเคครับก็อยู่กับยาจกเกมเมอร์นะก็ วันนี้อยู่ใน PB Serve Server Red 4นะวันนี้เดี๋ยวจะพามาตะลุยด่านลูกซองนะ โอเคไปเริ่ม อ่ะเข้ามาในเกมแล้วเดี๋ยวจะ มาเล่นเซิร์ฟทุย เล่นไอ้ลูกซองซอมบี้นะ เอ้ย โคตรนัวบอกเลย ปุ๊บอะไรอ่ะ เล่นเชิงเหรอเล่นเชิงเหรอฮะ ไอ้ ล่วง อะไรอ่ะ เฮ้ยเจ็บโดนนะ เออดึงเชิงเหรอ อุ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพิ่มเลือด โป้งโป้งโป้ง นี่ ปืนไม่แรงเลยว่ะเขายิงกูแบบนัดเดียวตายกูยิงเขา 4-5 นัดถึงจะตายอ่ะ ดึงเชิงเหรอ โดน เฮ้ยมีคนเข้ามาวะ เจ็บว่ะ เฮ้ยโอ้โหเหี้ย ได้มึงทำกูใช่ไหมมึงโดน โดนกูจะตายเนี่ยเหี้ย อ่ะเข้ามาในเกมแล้วเดี๋ยวจะ มาเล่นเซิร์ฟทุย เล่นไอ้ลูกซองซอมบี้นะ เอ้ย โคตรนัวบอกเลย ปุ๊บอะไรอ่ะ เล่นเชิงเหรอเล่นเชิงเหรอฮะ ไอ้ ล่วง อะไรอ่ะ เฮ้ยเจ็บโดนนะ เออดึงเชิงเหรอ อุ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพิ่มเลือด โป้งโป้งโป้ง นี่ ปืนไม่แรงเลยว่ะเขายิงกูแบบนัดเดียวตายกูยิงเขา 4-5 นัดถึงจะตายอ่ะ ดึงเชิงเหรอ โดนโดน เฮ้ยมีคนเข้ามาวะเฮ้ย เจ็บว่ะ เฮ้ยโอ้โหเหี้ย ได้มึงทำกูใช่ไหมมึงโดน โดนกูจะตายเนี่ยเหี้ย นี่สัตว์อะไรหรออะไรหรอ เพื่อนๆนัวนะนัวอย่างนัวบอกให้เลย มีคนมาวะ แหมเพิ่มเลือดเลยนะเพิ่มเลือดอ๋อ เอาวะล่ะเอาวะล่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะยิงไม่โดนเลย อะไรหรออะไรหรอ โหไม่ตาย อะไรอ่ะมึงทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะเอ้า โคตรโหโคตรตุ๊ดอ่ะทำอย่างเงี้ย มึงโดนกูแน่ละ นี่หน้าโยกเลยเฮ้ยปุ๊บปั๊บ มีตัวนะมีตัวนะ นี่นั่งรอเหรอนั่งรอ เฮ้ยเฮ้ยวุ๊บปุ๊บ เฮ้ยสองตัวเฮ้ยใจเย็นดิ โอ้
Helmet protection.
นี่โหจะตายให้ โอ้โหโคตรแม่นน่ะดูดิ เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เหี้ยโคตรกระจอกอ่ะเออ อะไรอ่ะยิงใกล้ๆนัดเดียวไม่ตายโคตรดืดอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่เขาเป็นปะวะ เจ็บแหละเจ็บ โดน โดนโดน ยืนทำไรอ่ะยืนทำไรอ่ะเห็นนะ หน้าโยกไปเลยครับ ปุ๊บ ไม่โดน เนี่ย โดนโดนโดน เฮ้ย เนี่ยโดนหล่อยอ่ะ โดนโดน บอกนะไม่ใช่ PB เซิร์ฟแท้นะอันนี้เป็นเซิร์ฟเรสซีนะเซิร์ฟเถื่อนแหละ แต่มันนะเพื่อนๆนะ อะไรอ่ะ ยิงใกล้ๆชอบยิงไม่ตายอ่ะ นี่เกมไม่ยุติธรรมเปล่าวะ เจ็บมาดิเจ็บดิ เฮ้ยเฮ้ยเห็นนะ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 จ๊ะ เห็นนะจ๊ะ นี่ เฮ้ยมีคนขึ้นมาป่าวะ โดน เป็นอะไรวะชอบยิงไม่โดนอ่ะกระสุนอย่างเลื้อนเลย เฮ้ยไปแล้วเพื่อนขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วข้างหลังข้างหลังมาปะวะ เฮ้ยเพิ่มเลือดก่อน จะตายเขาให้ ตายเพื่อนๆตายตาย เฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นติดโพเหรอโปรเทคเหรอ เพิ่มเลือดก่อนดีกว่าวะ ตายตาย แล้วทำไมกูต้องมาเกิด โดน โอ้ไม่โดน มาดิมาดิมาดิ มาดิ โอ้โหอย่างเลื้อนเลยกระสุน โดนโดนหัวแตกไปดี นี่ เฮ้ย เฉีย นี่โดนโดน เต็มลำตัวเลยดิ เฮ้ยเจอ กูเห็นแล้วกูเห็นมึงนะกูเห็นมึงนะเห็นนะเห็นนะเห็นนะ เปลี่ยนกระสุน ฮึบ โดนโดน เฮ้ยเฮ้ย โดน โดนโดน
Red team.
มาต่อด่านที่สองเปลี่ยนแนวบ้างเล่นลูกซองควงบ้าง โป้โป้โป้ เอ้ยยิงตัวอ้วนไม่โดน ยิงไม่โดนเลยนะ โอ้โห นี่โดนไอ้อ้วน เฮ้ยทำไมปืนลูกซองนี่มันรู้สึกมันว่ามันไม่แรงเลยอะ กระจายปะวะกระจาย โอ้ทีมเข้าเหลือ2เอง มันก็ให้เขาเกิดบ้างเถอะ โอ้ยิงให้ไม่เหลือขี้อะไรเลย เท่อะปืนนี้เท่จัดเลย โดนไอ้นี่ไปไหนอะโดนกูเลือดเหลือ4ก็เฟี้ยวได้มาดิ เอ๊ะตายหาเลย เออ โดนโหเกือบตาย ฮึบเดี๋ยวนะเพิ่มเลือดกันเพิ่มเลือดกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โดน รู้สึกว่าปืนลูกซองควงเซิร์ฟนี่มันเบานะ เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งใจเย็นดิไอ้ มันโพเทค โอ้โหแล้วยิงกันตรงไหนนักหนาเนี่ยโคตรเกลียดเลยโพเทคโคตรนานอ่ะ โอ้ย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 ซองรัว โหแล้วกูโดนลุม2ตัว โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่โดนเลยปืนโคตรกากอะบอกตรงเลยพูดงี้เลยปืนไม่โคตรกากจริงๆด้วย ไม่เหมือนซอมบี้อะ โอ้โหดูดิเริ่มนัวนะ ผลเริ่มเข้ามาเยอะเริ่มนัวแล้ว เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ โอ้โหไม่โดน เฮ้ย เออซอมบี้ยิงรู้สึกว่าซอมบี้มันจะแรงนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ กูเริ่มจะหงุดหงิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้ควยอะนี่เป็นไรเป็นไรมากเปล่า เป็นไรมากเปล่า เป็นไรมากเปล่า ฮบ นี่เป็นไรมากเปล่า ยิงแต่กู ฮึบ เฮ้ยปืนแรงเกินเปล่า เฮีย
Helmet protection.
มาดิมาดิมาดิ โอ้โห อย่างเลือนนะปืนน่ะ โอ้ โอ้โห เฮ้ย เริ่มจะหงุดหงิดแล้วว่ะ แม่งเล่น เนี่ยแล้วยิงโคตรแรงเอ้า เออหวดหวด เห็นนะเห็นนะไปไหนอ่ะ ไปไหน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มีตัวมา โดนโดนโดน โดน เฮ้ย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 ใจเย็น โอ้ ขึ้นมาทำอะไรขึ้นมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออล่วง เนี่ยมันยิงกูนัดเดียวเกือบตายอ่ะ โคตรแรงไอ้เนี่ยไอ้มิลาเนี่ย โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย อื้อหื โอ้โห
Red team win.
อ่ะ ถ้าใครอยากตามมาเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บใต้คลิปไว้ให้นะ อันนี้ก็บ๊ายบาย